BG Goal นี้ครับพาทุกท่านมาชมเกมการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกครับ นัดที่ 29 ของฤดูกาลที่สนามลีโอสเตเดียม ทีมเดอะแรบบิทบางกอกกลาสครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมฮัลโหล TOT SC กลับมาแข่งขันกันอีกครั้งครับสำหรับฟุตบอลลีกของ เมืองไทยครับหลังจากที่หยุดเว้นวรรคไป1สัปดาห์กับทีมชาติไทย ทีมเยือน TOT SC ครับอันดับสุดท้ายพบกับทีมเดอะแรบบิทบางกอกกลาสอันดับที่ 3จัดตัวนักเตะเต็มอัตราศึกครับสำหรับทั้งสองทีม ชาตรีจิมทะเลครับกับทาคาฮิโร่คาวามุระครับ สองนักเตะกัปตันทีมก็แลกธงกันและก็แน่นอนครับกองเชียร์คอย support ทีม BG ที่เข้ามาให้กำลังใจกันครับข้างเหมือนเดิมเริ่มเกมครับ BG บุกจากซ้ายไปขวาเริ่มเกมมานี่จังหวะได้โหม่งของทางด้านอาริดาเน่ซานตาน่าครับ แม่จังหวะนี้ต้องบอกว่าผิดเหลี่ยมไปนิดนึงครับกองหน้าชาวสเปน หลังจากนั้นเนี่ยเป็นทีมเยือนครับได้จังหวะลุยขึ้นมาลูเซโน่ผ่านเข้ามาแล้วลึกไปถึงพงศกรศรีรอดแล้วเจ้าบัสยิงลูกนี้1-0เลยครับ โอ้โหมิดฟิลด์ดาวรุ่งของทีมเยือนครับจังหวะยิงแรกก็บุกครั้งแรกของทางด้าน TOT ครับ เป็นประตูขึ้นนำไปแล้วครับ ตั้งแต่ต้นเกมต้องบอกว่าบุกครั้งแรกเลยครับดูกันอีกครั้งครับลูเซโน่ดัมปิก หลุดขึ้นไปแล้วผ่านบอลเข้ามาสุดท้ายลึกไปเสาสองยังมีผู้เล่นของ TOT อย่างพงศกรครับ ได้บอลแล้วก็ตวัดยิงด้วยขวาเข้าไป นำไปแล้วครับสำหรับ TOT ทีมเยือน หลังจากเสียประตูครับ BG ก็เปิดเกมรุกเข้าหาทีมเยือนอย่างหนักเลยครับจังหวะ ล็อกและยิงด้วยขวาลูกนี้ของทางด้านโอ้โหโตติครับขอไปครับเป็นณรงค์จันทร์เสวกครับ บอลเฉียวเสาออกหลังไปครับและจังหวะนี้ไม่ได้ลูกเตะมุมด้วยเกมรุกของ BG ยังบุกเข้าหาทีต่อเนื่องเลยครับจังหวะลากเข้าไปแล้วก็เหวี่ยงด้วยซ้ายลูกนี้ก็ยังไม่เข้ากรอบครับ โตติครับจังหวะเหวี่ยงด้วยซ้ายเมื่อสักครู่ BG บุกต่อเนื่องครับจังหวะเปิดเตะมุมเข้ามาอาริดาเน่โขกเต็มๆสอนอะไรจำรู้ไร โอ้ยังยืนถูกตำแหน่งครับวันนี้ผู้รักษาประตูของทางด้านทีมเยือน BG ต้องบอกว่าเปิดเกมรุกใส่เป็นพายุนะครับจังหวะฟรีคิกของปคินไก่แก้วลูกนี้ก็ยังไม่เข้าโฟกัสครับ บีจีลุยอีกครั้งหนึ่งอาริดาเน่หลุดไปทางขวาแล้วก็กึ่งยิงกึ่งผ่านมาจังหวะนี้มันแรงไปครับ พยายามจะสอดเข้ามาเล่นเลยครับณรงค์ บีจียังบุกต่อเนื่องบอลทางกราบขวาของโตติครอสเข้ามาและจังหวะนี้ได้โมงอีกครั้งก็ยังไม่เข้ากรอบครับ อาริดาเน่ซานตาน่าพยายามเปิดเกมรุกทุกรูปแบบใส่ทางด้านทีมเยือนครับบีจี จังหวะรุกอีกครั้งหนึ่งบอลมาที่ณรงค์เปิดเข้ามาลูกนี้แม่ อาริดาเน่ครับ สอนอะไรปัดไปแล้วครับบอลยังกระดอนมาโดนอาริดาเน่ออกหลังไป หลังจากนั้นครับ BG ก็บุกหนักแต่ช่วงที่เหลือครึ่งเวลาแรกไม่มีประตูเพิ่มครับเป็นทางด้านทีมเยือนบุกมานำก่อน 1-0 ครึ่งหลังบางกอกกลาสส่งทางด้านธนาศิริพลาครับลงมาเสริมเกมรุกแทนสุบรรณเงินประเสริฐ ก็หวังทำประตูตีเสมอให้ได้นะครับ แล้วก็ครึ่งเวลาหลังนี่ลุ้นก่อนณรงค์หลุดเข้าไปเวียงลูกนี้ยังติดบล็อกกองหลังของทางด้านทีมเยือน และจังหวะบอลของทางด้านบดินทร์ครับเปิดกึ่งยิงผ่านเข้ามาก็เลยไปออกเสาสองอีกครั้งหนึ่ง บีจียังบุกรุกหนักครับจังหวะหลุดเข้ามาจังหวะนี้แล้วเป็นโตติสอนเข้ามาแปะยังติดเซฟของโอสอนอะไรครับ หยุดลูกยิงของโตติไว้ได้ครับน่าได้เลยเกินบีจี จังหวะเกมรุกบีจีมาเรื่อยๆครับ บอลอยู่ที่ทางด้าน บดินเปิดออกมาอีกครั้งนึงโมงลูกนี้โอ้โห ย้อนสอนแล้วครับอาริดาเน่อาวุธหนักทางด้านกลางอากาศของบีจียังเล่นงานเกมรับของทีมทีไม่ได้ แก้แท็กติกไปเรื่อยๆครับบีจีส่งเจษฎากรเหมแดงลงมาแทนณรงค์จันทร์เสวก จังหวะลุ้นลูกนี้บอลมาถึงทางด้าน บดินเหวี่ยงลูกนี้ก็ยังไม่เข้ากรอบครับ พยายามทุกรูปแบบครับบีจีบอลสั้นรวมไปถึงบอลกลางอากาศจังหวะหลุดขึ้นมาของเจษฎากรเปิดมาจังหวะนี้ได้โมงเรียบร้อยครับ1-1ครับ ความพยายามของทางด้านทีมเจ้าบ้านมาประสบผลแล้วครับ บอลกลางอากาศและสุดท้ายเป็นอาริดาเน่ซานตาน่าครับ ดูกันอีกครั้งครับจังหวะโยกหนีของทางด้านเจษฎากรแล้วเปิดบอล ฉลับผู้เล่นทีครับสุดท้ายเป็นอาริดาเน่ครับความแข็งแกร่งของเจ้าตัว สลัดหนีตัวประกบแล้วก็โมงเน่งๆเลยครับ1-1ครับ ประตูแรกมาแล้วสำหรับทีมเจ้าบ้านบางกอกกลาส อาริดาเน่ซานตาน่าครับ หลังได้ประตูตีเสมอก็ยังไม่เพลาเกมรุกครับทางด้านทีมเจ้าบ้าน บอลอยู่ที่ทางกราบขวาชาตรีเบี่ยงด้วยซ้ายลูกนี้ยังไม่เข้ากรอบมาอีกครั้งครับพายุเกมรุกของบีจีธนาสิทธิ์แหวกแล้วลูกนี้หลุดมาถึงอริดาเน่ยังยิงไม่ติดขาของสอนาราย โอ้โห บีจีบุกต่อเนื่องจังหวะครอสออกมาแล้วลูกนี้ชาตรีโอ้โห สะบัดหัวมากไปนิดนึงครับ บอลนี่วิถีหลุดกรอบไปน่าเสียดายครับ บีจียังบุกต่อเนื่องจังหวะแปรของอริดาเน่ลูกนี้น่าได้เหลือเกินครับ เจ้าตัวได้แปรนี่ต้องบอกว่าสลัดหนีตัวประกบแล้วครับ แต่ยิงบอลโด่งข้ามคานออกหลังไปนี่น่าผิดหวังเหลือเกิน จังหวะบุกอย่างต่อเนื่องอีกครั้งหนึ่งได้ขิดลูกนี้ของทางด้านชาตรีก็ยังไม่เข้ากรอบครับช่วงหลังขยับมาอยู่ในตำแหน่งกองหน้านะครับบีจี ใช้ หอคอยคู่เล่นงานทีมเยือนเลยครับจังหวะผ่านของซิวกอแสงงูลูกนี้ก็ยังหลุดออกหลังไปอีกครั้ง ช่วงท้ายเกมนี่บีจีเพลาเกมครับจังหวะยิงไกลของทางด้านพีรพงษ์ลูกนี้แม่ บอลโค้งผ่านมือสอนารายไปแล้วบอลชนคานกระเด้งออกมาแล้วลูกนี้ไม่ฟาวด้วยครับ พีรพงษ์พิชิตโชติรัตน์ครับ จังหวะเปิดอีกครั้งหนึ่งบอลมาจังหวะนี้และได้ซ้ำมาที่นี่ยังไปติดเซฟของสอนาราย โอ้โห ต้องบอกว่า เป็นจุด timing ที่น่าได้เลยเกินครับช่วงท้ายเกมในบีจีลุยหนักและช่วงทดเวลาเจ็บชาตรีตวัดเข้ามาและลูกนี้เน่งๆ2-1เอาจนได้ครับ โอ้โห ช่วงท้ายเกมแล้วก็เป็น BG time แล้วเป็นริคาโด time รวมไปถึงอาริดาเน่ time อีกครั้งครับ2-1ครับ ดูกันอีกครั้งเข้าสู่ช่วงทดเวลาเจ็บนาทีสุดท้ายแล้วครับ จังหวะยิงของอาริดาเน่ซานตาน่าแพ้ 1-1เลยครับความพยายามของบางกอกกล๊าส FC มาประสบผลในช่วงท้ายเกมอีกครั้งครับ โอ้โห และลูกนี้น่าจะเป็นจุดไคลแม็กซ์ของเกมเลยครับ2-1แล้วก็2ประตูของอาริดาเน่แล้วก็2เฮของทางด้านกองเชียร์บางกอกกล๊าสครับ อาริดาเน่ซานตาน่าครับวันนี้เหมา2ประตู ช่วงเวลาที่เหลือเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีเวลาพอให้ทีมเยือนได้แก้ตัวครับหมดเวลาการแข่งขันบางกอกกล๊าส FC พลิกกลับมาเอาชนะ TOTSC ได้2-1คว้า3แต้มมาครองได้สำเร็จครับ
ก็ไม่มีปัญหาก็ถือว่าผู้เล่นเรา ทำดีที่สุด แล้วก็เราไม่สามารถที่จะครองเกมได้ แล้วก็เราจบไม่ได้แค่นั้นเอง แล้วก็ มันมีจุดเปลี่ยนทำให้ผู้เล่นเราโหลด แล้วก็คือใบแดง เราก็ต้องทำใจอยู่แล้ว เพราะถ้ายังอยู่ 11 คนก็อาจจะมีโต้มีได้ประตู แต่เราก็ทำใจแล้วไม่มีปัญหา แล้วเราชมเชยผู้เล่น เขาพยายามที่จะ เอาชนะให้ได้ แต่ว่าเรามาเสียความสมดุล เหลือผู้เล่นแค่ 10 คน มันต้องโหลดอยู่แล้วแน่นอนครับ แล้ว ก็ไม่เป็นไร เราก็ ไม่มีปัญหากับเกม เราถือว่าผู้เล่นมีความมุ่งมั่น แล้วก็ เขาทำดีที่สุด แล้วก็ เกือบจะได้ 3 แต้มหรือแต้มหนึ่งก็ได้ไม่มีปัญหา
I think that the key of the match was the first goal that TOT scored, because with this goal we was more pressure for us, the players. Sometimes the individual actions, technical action in the first half, sometimes we commit mistakes. But for me, this goal was a point that after that create more pressure for us. But at the end, today we create a lot of chances. I think that more than ever, a lot of chances. We had the ball a lot of times. We stopped very well the counter-attack, except the first goal. And I think that we did a complete game. And after that, in the last minute, we get our gift, and I think we deserve the 3 points today, because I don't want to say anything about TOT because they did this game, but today our three central defenders get the ball very fast, and we had the ball a lot of times. We create a lot of chances with crossing, with shooting, with individual action, but in football the most difficult is attack, and today I think that we get the 3 points that we deserve.
ก็รู้สึกว่าเกมนี้นะครับจุดสำคัญที่สุดเนี่ยที่เป็นจุดเปลี่ยนของเกมก็คือประตูแรกของ TOT ครับซึ่งพอ TOT ได้ประตูนี้ปุ๊บเนี่ยอาจจะทำให้เรากดดันหรือว่าเป็นเกมที่ยากขึ้นนะฮะแต่ก็คิดว่าเกมเนี้ยเป็นเกมที่สมบูรณ์แบบอีกเกมหนึ่งของเรา เพราะว่าเรามีโอกาสทำประตูได้คิดว่ามากที่สุดเกมหนึ่งในลีกเลยนะครับแล้วก็เราสามารถครองบอลต่อบอลได้นะฮะ ก็คิดว่า จะไม่ขอพูดเกี่ยวกับ TOT นะเพราะว่าเขาก็เล่นเกมของเขาได้ดีเหมือนกันนะแต่ก็คิดว่าขอชื่นชมเซนเตอร์ 3 คนข้างหลังนะครับที่สามารถหยุดเกม counter attack ได้หรือว่าจังหวะ ปะทะนะครับซึ่งในช่วงครึ่งแรกเนี่ยอาจจะยังมีแบบผิดพลาดหรือว่าอาจจะหลุด นิดหน่อยครับแต่ว่าในช่วงท้ายเกมเนี่ยเราก็เหมือนจะได้ของขวัญของเรานะครับประตูที่เราต้องการ ซึ่งคิดว่าวันนี้3แต้มเนี่ยเป็น3แต้มที่เราสมควรที่จะได้ครับ
Yeah, I think that someone said me that Chonburi lost in Nakhon Ratchasima, and then now we have again in the third position. I think that is very, very positive. This kind of games is great, and each day our team is stronger, especially in the spirit, because now for these 5 matches, the most important is the mentally. The mentally, I feel that the mental side will be very, very important for the next matches, because now at the end of the season there are a lot of pressure. The players, some of them, they are young players, and sometimes it's not easy Try to manage those kind of matches and this pressure, and then I think that this kind of games, this kind of victories give to us confidence, give to us get again to the third position, and then I hope that finish in this position at the end of the season.
ก็คิดว่านะครับก็ได้ยินมาว่าชลบุรีแพ้กับนครราชสีมา ซึ่งคิดว่าเป็นผลดีกับเราแต่ ก็คิดว่าเนี่ย แมตช์ที่เหลือนะครับ จุดที่สำคัญที่สุดก็คือสภาพจิตใจ เพราะว่าในทีมของเราเนี่ยมีผู้เล่นดาวรุ่งมากมาย อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่จะต้องมาเจอความกดดันในแมตช์ที่เหลือเพื่อให้จบอันดับ 3 แต่ว่าคิดว่าท้ายเกมเนี่ยจบเกมเนี่ยจะเพิ่มความมั่นใจหรือว่าทำให้เขาเติบโตมากขึ้น แล้วก็ยังหวังอันดับ 3 ครับ
Yeah, he created a lot. He created a lot of chances. Also Totti, also Don, Tan, Aaron. Today I don't know what happened, that <laughs> all the balls go out, all the balls go to the post or get the goalkeeper. I think that a little bit unlucky, but at the end of the game, the most important that I say to my players in the halftime was continue and continue with the job, because I feel that in the first half the job was good, and then also that we need faith. We need faith in order to score the first goal and continue until the last moment for the second goal. And okay, the question of Aridane, today I don't know what happened, that he had a lot of chances, but that I said all the balls was a little bit out, but hopefully at the end he scored two goals and get the 3 points for us. But I think that today the team deserve score more goals and deserve a victory with wide goals on the score.
ก็สำหรับอาริดาเน่ครับก็สามารถสร้างโอกาสได้หลายครั้งรวมถึงโตติหรือว่าบดินทร์ธนาสิทธิ์ผู้เล่นแนวรุกต่างๆนะครับ ก็สามารถสร้างโอกาสได้หลายครั้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ว่าด้วยจังหวะหลาย ๆ จังหวะเนี่ยก็คิดว่าอาจจะเป็นด้วยความโชคไม่ดีหรือว่ายังไงก็คิดว่าน่าจะได้ประตูที่มากกว่านี้นะครับ แต่ก็ ตอนพักครึ่งแรกเนี่ยก็พยายามบอกนักเตะว่าขอให้ทำต่อไปเพราะว่าครึ่งแรกเนี่ยเราทำได้ดีอยู่แล้ว เราครองเกมได้ ก็ขอให้ทำต่อไปอย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งท้อจนกว่า จะกลับมาได้นะฮะซึ่งบางครั้งเนี่ยในฟุตบอลเนี่ยเราก็ต้องการศรัทธาว่าเราจะสามารถกลับมาได้ แล้วก็ในที่สุดเราก็ทำได้จริงๆครับแล้วคิดว่า อาจจะสกอร์เนี่ยอาจจะควรที่จะได้มากกว่านี้ แต่ก็3แต้มเป็นผลที่ดีครับ